สำหรับใครนะครับที่อยากดูวิดีโอบนรถยนต์ได้นะครับ ก่อนอื่นเราต้องมีกล่อง เอ ไอ Box ก่อนนะครับทุกคนเราถึงจะดูวิดีโอได้ ถ้าเป็นจอเดิมๆจะดูไม่ได้นะครับ จะใช้ได้แค่ Apple CarPlay ที่เป็นแบบเสียบสาย แล้วก็เปิดเพลงในโทรศัพท์เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเราอยากดูวิดีโอในจอรถยนต์เลย เราต้องมีกล่องตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปติดตั้งกันนะครับทุกคน วิธีติดตั้งก็ง่ายๆนะครับ แค่เสียบสาย ยู เอส บี กับช่องเสียบในรถยนต์เราก็สามารถติดตั้งเองได้เลย จากนั้นไฟเข้าแล้วจะเป็นสีแดงนะครับ เรารอสักครู่หนึ่งให้เป็นไฟสีฟ้านะครับทุกคน ก่อนเสียบตัวกล่องนะครับ ปิดบลูทูธมือถือก่อนนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็นรถ Toyota Yaris Ativ ตัว Smart นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ไฟเข้าเป็นสีฟ้าแล้วก็แปลว่าใช้งานได้เลย นี่นะครับ ตัวนี้สามารถดู YouTube Netflix TikTok ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android เราก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ และที่สำคัญตัวนี้โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้ด้วย เพราะว่าตัวน้องจะมี Play Store ด้วย ก่อนการใช้งานทุกครั้งนะครับ เราก็เข้าที่ตั้งค่า แล้วเข้าที่โทรศัพท์ของเพื่อนๆนะครับผม เปิด Hotspot ให้ตัวน้องนะครับ เข้าที่ Wi-Fi ได้เลย การเชื่อมต่อง่ายๆครับผม เราแค่แชร์ Hotspot ให้ตัวหน้าจอรถยนต์เราก็สามารถดูวิดีโอได้แล้ว ใครที่เคยเชื่อมต่อแล้วนะครับ ตัวน้องจะเชื่อมต่ออัตโนมัติเลย และนี่ก็เชื่อมต่อแล้วนะครับ เราก็ออกไปได้เลย โทรศัพท์มือถือของเราก็ปิดไปได้เลยนะครับ หากใครที่อยากใช้ Apple CarPlay แบบไร้สายเราก็เชื่อมต่อบลูทูธได้เลย เพราะว่าปกติจอเดิมของ Toyota Yaris Ativ จะใช้เป็นแบบเสียบสาย มันใช้เป็นไร้สายไม่ได้นะครับ นี่เลยเราก็ดูวิดีโอได้เลย อันนี้จะเป็นจอเดิมๆเลยนะครับผมของ Toyota Yaris Ativ ความเร็วนะครับวิดีโอขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตมือถือของเพื่อนๆเลยนะครับผมนี่เลย อันนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้ touch screen ลื่นไหลเลยนะครับ เพราะว่าจะเป็น Android สิบสี่ นะครับ แปด core แรม สี่ ROM หกสิบสี่ นะครับเพื่อนๆเราสามารถใช้งานได้ลื่นๆเลยนี่เลยนะครับผมเพิ่มเสียงลดเสียงกดที่รถยนต์ได้เลยนะครับผมไม่มีผลเสียต่อหน้าจอนะครับเพื่อนๆและใครที่สนใจนะครับตัวกล่องปลดล็อกตัวนี้นะครับผมจะทิ้งพิกัดไว้ที่ตะกร้าตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ